แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย โบรก Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า สิบสาม ปี แล้วก็ยังมี Top License อย่าง เอ ซิก โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย สิบสอง จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ สี่ มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วยเราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง โบรก Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ โบรก Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆ trader ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนของเมื่อวานนะครับ ที่ผมให้ไว้ก็คือ อ่าช่วงโซนนี้นะครับ กับ low นี้ถ้าเบรก เราก็จะเทรดตามแบบนี้เลยนะครับอ่าหลังจากที่ผมลงคลิปไปนะครับกราฟก็ได้มีการ CHoCH โครงสร้างนะครับ โครงสร้างนี้แล้วย่อตามแผนนะครับ ตรงนี้ผมก็ได้มีการเข้า sell ลงไปนะครับ เป้าหมายก็คือโซนด้านล่างเนาะ อ่าโซนด้านล่างเนี่ยต้องบอกว่า เวลากราฟมาใกล้เส้นเนี่ยเราต้องดูสัญญาณกลับตัวนะครับ บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้แบบ test เส้นเป๊ะๆเลยนะอย่างเช่นจุดนี้นะครับอ่าผมตั้งแจ้งเตือนไว้ผมเลยพลาดไม้ buy ไปเลยนะครับ ตรงนี้นะ อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราคุมโซนแบบนี้อ่าคุมเป็นโซนไปเราก็จะได้ของนะฮะกราฟเขา test โซนแบบนี้นะ อ่าแต่ว่าผมเนี่ย รอที่เส้นนะเพราะว่าไม่ได้เฝ้ากราฟแล้วก็เลยพลาดไม้ buy แต่ว่าไม้ sell เนี่ยถือลงมาได้ระยะหนึ่งนะครับ ก็คุ้มค่าอยู่นะฮะ หลังจากนั้นนะครับกราฟราคาเขาก็ขึ้นไปที่โซนนะครับสามสองถึงสามสี่นะครับ แล้วก็ได้มี การเบรกขึ้นไปนะครับ แล้วก็ย่อ retest break retest นะ buy ต่อขึ้นไปนะครับ ตรงจุดนี้ผมก็ได้ออเดอร์ buy ขึ้นไปต่อนะฮะ รอบแรกเนี่ยกราฟเบรกขึ้นไปเนี่ยผม buy ตามนะตรงนี้นะ buy ตามแล้วก็ SL ใต้โซนนะครับกราฟลงมา stop loss แล้วก็มีการเบรกกลับขึ้นไปครั้งหนึ่งนะตรงนี้ก็เข้าซ้ำนะฮะ กราฟก็ขึ้นไปต่อถึงโซนด้านบนนะครับ ก็ถึงโซนด้านบนนะฮะอย่างที่ผมบอกไว้ก็คือถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ากราฟพักตัวลงเนี่ยก็จะอาจจะลงลึกนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้เสียโครงสร้างนะฮะเห็นไหมเขาจะยก low ขึ้นไปเรื่อยๆ อ่าตรงนี้เราก็ไม่สามารถ sell ได้นะครับ ยก low เราก็มอง buy อย่างเดียวนะฮะกราฟก็ย่อ ทำโครงสร้างขึ้นไปเรื่อยนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูแผนวันนี้กันนะครับ ว่ากราฟราคาเนี่ยเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับ จุดนี้นะครับที่กราฟราคาเนี่ยเขาพักตัวลงนะเดี๋ยวเราเช็คก่อนนะว่ากราฟในอดีตเนี่ยเขามีอะไรนะฮะ อ่าก็ จะเป็น แนวต้านในอดีตนะฮะที่เคย ต้านราคาอยู่นะฮะตรงนี้ หลายครั้งเลยนะฮะ ตรงนี้ก็ break retest นะฮะ เพราะฉะนั้นก็น่าสนใจอยู่นะครับว่ากราฟราคาเนี่ยอาจจะพักตัวลงไป ลึกก็ได้นะครับ แต่คราวนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ เราต้องดูกราฟปัจจุบันนะครับ ก็สำหรับจุดนี้นะฮะกราฟราคาเนี่ย เขาอยู่ในกรอบนี้นะฮะ แล้วก็ จะมี กรอบราคานี้อีกหนึ่งโซนนะครับ ที่เป็นจุดเฝ้าระวังนะฮะ เราต้องรอการเบรกก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเราจะเทรดนะ ถ้าเกิดว่ากราฟเนี่ยสองกรอบราคานี้นะฮะ high นี้กับ low นี้นะครับ รอการเบรก ถ้า เขาเบรกต่อขึ้นไปข้างบนนะครับเป้าหมายต่อไปที่เขาจะขึ้นถึงเนี่ยเราอาจจะใช้จังหวะ retest ในการ buy ต่อขึ้นไปนะครับ follow buy ไปที่ สองสามหกหนึ่งจุดห้าสาม ก่อนนะครับอันดับแรกนะฮะอันนี้เป็นเป้าหมายแรกนะเป้าหมายต่อไปนะครับถ้าเกิดเขา breakout ต่อขึ้นไปได้นะครับ เราก็จะมองไปที่ แนวต้านถัดไปนะฮะแนวต้านถัดไปก็จะอยู่ที่ สองสามหกสี่จุดห้าเก้า นะครับอืมเป็นแนวต้านเดิมของเมื่อวานนะฮะก็มองไปแค่นี้ก่อนนะครับส่วนเป้าหมายต่อไปเนี่ย ถ้าเกิดว่ากราฟขึ้นมา breakout โซนนี้ได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ใน Telegram เหมือนเดิมนะครับอืม เบื้องต้นมองไปแค่ โซนนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าโซนด้านล่างเนี่ย ถ้าเบรกกรอบโซนด้านล่างลงไปนะครับ เราจะมองไปที่แนวรับสองสามห้าสองนะครับตรงนี้เป็น demand สำคัญนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ากราฟลงมาโซนด้านล่างอีกครั้งเนี่ยเราต้องหาการฟอร์มตัวนะครับเราต้องมองหา การกลับตัวแบบนี้นะครับยก low ยก high ของ เอ็ม หนึ่ง ก็ได้นะครับแล้ว หาจังหวะ buy นะครับถ้าเกิดเขายก low ยก high แบบนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าเขาลงไปเรื่อยๆนะครับทำ low ต่ำลงไปเรื่อยเราก็ ยังไม่สามารถ buy ได้นะครับเราต้องรอโครงสร้างก่อนนะฮะอย่างเช่นตรงนี้นะฮะตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรามองดีๆเราก็จะเห็นว่า กราฟเขาพักตัวลงมานะครับ ที่โซน fair value gap นะแล้วก็มี การยก low นะฮะแบบนี้นะ อ่า เราต้องรอโครงสร้างแบบนี้นะครับถ้าโครงสร้างเอาขึ้นเนี่ยหาจังหวะย่อ buy ได้เลยนะครับในโซนนี้นะสำคัญนะครับ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบสอง นะฮะอ่าเบื้องต้นก็ โฟกัสที่จุดนี้นะครับ ถ้ากรอบราคานี้นะครับถ้าเบรกลงไปได้ก็ sell ลงมานะครับ อืมยังมีโอกาสที่มาใช้ demand นี้อยู่นะฮะ ในส่วนของโซนด้านล่างนะครับ อ่าโซนด้านล่างก็มีหนึ่งโซนก็จะเป็น สี่ห้า สี่สอง นะครับ เป็นโซนของเมื่อวานเลยนะครับก็ยังสามารถใช้ได้นะฮะถ้ากราฟลงมาเนาะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับแผนในวันนี้เนาะในเช้านี้นะฮะยังไงรอการเบรก ก่อนแล้วกันนะครับเบรกขึ้นย่อ buy ต่อขึ้นไปนะครับถ้าเบรกลงได้เนี่ย follow sell ลงมาก่อนนะครับ อืมแผนประมาณนี้เลยนะฮะเพราะว่ากราฟราคาเนี่ยเขา อ่าเขาทำกรอบโซนแบบนี้นะ เบรกลงนะครับแล้วก็ขึ้นมาทำ equal high นะครับเพราะฉะนั้นกราฟเนี่ยยังไม่ได้บอกว่าเขาจะขึ้นหรือลงนะกราฟล่าสุดนะครับ เห็นไหมฮะ กราฟยังไม่ได้บอกเราล่าสุดว่าเขาจะขึ้นหรือเขาจะลงนะฮะต้องรอการเบรกก่อนนะครับถ้าเบรกปุ๊บเราหาจังหวะย่อ buy ขึ้นไปนะครับ ก็แผนประมาณนี้นะฮะถ้าเกิดว่ามีอัปเดตโซนเพิ่มเติมยังไงนะเดี๋ยวผมจะวาดกราฟแล้วก็ไปอัปเดตให้ในกลุ่ม Telegram เหมือนเดิมนะครับสำหรับลิงก์กลุ่ม Telegram นะครับก็จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะทุกคนสามารถกดเข้าร่วมได้ฟรีนะฮะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ